จะพามาฟังเสียงรถทำท่อทั้งสองคันนะ คอนเซปต์ของทำท่อตอนนี้จะเป็นท่อผ่าเงียบผ่าหมกหรือผ่าอะไรก็ตาม คอนเซปต์ของเราคือเสียงต้องไม่ดัง มาฟังคันแรกก่อน นะ อันนี้คือรถอะไร อะไรนะ
รอยัลออรอย
โรเยนอร่อยร้อยห้าสิบแปลงใส่ท่อตรงรุ่นนะ นี่แข็งแรงนะ เดี๋ยวฟังเสียงกันก่อนนะท่าน อันนี้คอนเซปต์ผ่าหมกนะ เดี๋ยวเร่งให้ฟังเสียง เดี๋ยวเร่งให้ฟังเสียง ใช้ได้ ใช้ได้เลย ใช้ได้เลยแหละต่อเลย อีกคันหนึ่ง เวฟร้อยยี่ห้า ไอปาวาน แอล อี ดี ลูกห้าเหห้าหกห้าหกสเต็ปห้าหกนะก็ผ่า อันนี้ผ่าจากทางร้านนะ เดี๋ยวจะฟังเสียงกัน นี่รอยผ่าสวยๆนะ นี่นี่มาดูมิกอาร์กอนนะฮะ นี่ฝีมือของทางร้านดูนะ มิกสวยๆอย่างนี้เลยนะ นี่โชว์งานหน่อย โชว์งานหน่อย เดี๋ยวมาเร่งรอบต่ำๆให้ดูก่อนครับ เดี๋ยวเร่งอันนี้คือรอบที่ตำรวจตรวจนะ ประมาณสามในสี่ของรอบเครื่องเนี่ยไม่มีปัญหาผ่าน เก้าสิบห้า เดซิเบลแน่นอน แต่ผมจะเร่งเต็มๆให้ดูว่าเป็นยังไง ก็ถือว่ารับได้นะ เสียงประมาณนี้เลย ใครสนใจจะเอาท่อมาผ่าหรือจะเอาแปลงท่อรุ่นไหนมาใส่รุ่นไหนได้หมดนะ ประมาณนี้นะผมงานนะ อันนี้เป็นลูกห้าหกนะ ไม่ใช่สเต็ปเดิมแต่ว่า เป็นไล่สเต็ปดันโล เน้นแบบใช้งานท่อผ่าหมก โอเคครับผมช่างแฟลตยะลาขอบคุณมากครับ เดี๋ยวตามคลิปหน้ากันต่อแล้วกัน สวัสดีครับ